สวัสดีจ้ะมื้อนี้พามากินอาหารฝรั่งที่ วุ่นวายในการเฮ็ดที่สุดเลยจ้ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันได้เลยเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้เข้าครัวจ้ะมาเฮ็ดอาหารที่วุ่นวายที่สุด ในโลก อันนี้เป็นหม้อผักจ้ะ อันนี้จะเป็น หม้อน้ำซอส อันนี้ก็สิเป็น หม้อกระทะเคี่ยว แป้งข้าวโพดจ้ะ ส่วนน้ำซอสเนี่ย เราก็จะใส่ หอม ส่วนกระทะนี่ทอดหมูจ้ะ ทีเดียวไปเลย จะเป็นแป้งข้าวโพดนะจ้ะ เป็นข้าวโพดนั่นแหละที่เขาบดแล้ว นมจ้ะ เกลือบ้านเฮา โรสแมรี่เนาะ เพิ่มความหอม ซอสเขือเทศจ้ะ แป้งข้าวโพดลงจ้ะ แล้วก็สิกวนจนว่าให้มันแห้ง อันนี้หอมนะ ส่วนหมูนี่เขาจัดการเรียบร้อยแล้วจ้ะ เคลือบด้วยเกล็ดขนมปัง ก็สิผสมน้ำไปจักหน้อยนะจ๊ะ ลดไฟลงก่อน ไฟแห้งเกินไป พริกไทยจ้ะ ผงปาปริก้า เกลือจ้ะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นหม้อผักนะจ๊ะ แล้วก็ ใส่ ปาปริก้าลงไป พริกหอมเลยจ้ะ เอาหน่อยๆมันขึ้นหลายจ้ะสัเยอะเกินไปบ่ ได้ๆกันนั่น แฟนไปเบิดหลด เรือนั้นสามารถ เอาไว้ ทำแนวอื่นได้ เข้มข้นเลยจ้ะ ส่วนหมู ทอดเกล็ดขนมปัง ของเราก็เสร็จแล้วจ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะ ยินเสียงด่าออกอีกละ จมตลอด ประมาณนี้ก็พอแล้วจ้ะ มาเฮ็ดซอสต่อให้มันเรียบร้อย มันบ่ได้ยุ่งยากดอก ยุ่งยากอยู่หลายหม้อหลายไห มันคืออาหารไทยเด้ เฮ้ยฮ้อน เอาหัวฟ้าหัวละพาฝรั่งใส่จ้ะที่จริงมันต้องซอย บ่ซอยมันดอก สิแหละ รสเมลี่ก็หอมอยู่แล้ว ก็เป็นว่า เสร็จสับเรียบร้อย เก็บเลยเก็บซ้ำ โอ้ เดินเดินนั่นก็สิเอามา ปั่นทอด เป็นว่าเสร็จสับเรียบร้อยจากอาหารฝรั่ง เวลาเฮ็ดหลายหม้อ ผัดยามนั่นกะ ตักจานเดียวจ้ะ กับประมาณนี้แหละจ้ะเป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อย เอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะสวัสดีจ้ะ